นิยายเสียงเรื่อง เหนือนภา บทที่ หกสิบแปด พายุใหญ่ นี่คือการปรากฏอีกครั้งของพายุใหญ่นั้นหรือ พายุที่พอดีเกิดตอนเขาเกิดทำลายล้างสมาชิกหน่วยพิทักษ์ท่าแฮร์ริสันทั้งหมดเมื่อ แปด ปีก่อน ทำลายกำแพงเมืองท่าพัดแท่นบูชาบรรพบุรุษที่เขาเอเลเฟนโบนหายไปครึ่งหนึ่ง ทำให้ทั้งชนพื้นเมืองและชาวจักรวรรดิยังไม่ฟื้นตัวจนถึงทุกวันนี้ เอียนกดใจที่เต้นรัวเร็วเขากลั้นหายใจสังเกตทิศทางของสัตว์ทะเล แล้วใจก็สงบลงเล็กน้อย ไม่มีอะไรร้ายแรง สองสาม ปีมานี้ถ้าแฮร์ริสันสร้างเขื่อนกันคลื่นทั้งสองข้าง ฝูงปลาและสัตว์ทะเลทั่วไปไม่สามารถข้ามผ่านได้ ไม่เป็นอันตรายต่อในท่าเรือดูเหมือนได้เรียนรู้จากบทเรียนในอดีต และสัตว์ทะเลก็ไม่โง่เรือประมงและเรือใหญ่ของมนุษย์สำหรับพวกมันก็เหมือนสัตว์ร้ายที่น่าสะพรึงกลัว ดังนั้นสัตว์ทะเลที่พุ่งชนท่าเทียบเรือโดยตรงมีน้อยมาก แม้แต่ผู้ล่าในฝูงปลาก็ไม่มีเวลาล่าเหยื่อที่อยู่ใกล้แค่เอื้อม เพียงวนเวียนในน้ำตื้นสั่นสะท้านด้วยความกลัว และแปลกที่ครั้งนี้สัตว์ทะเลน้อยผิดปกติอย่างน้อยก็เทียบไม่ได้กับฝูงปลาแซลมอนที่อพยพขึ้นแม่น้ำอีโวในเดือน สามสี่ ที่อยู่ในความทรงจำของเอียน ตอนนี้อันตรายมาก มองดูพายุในที่ไกลเอียนเข้าใจเรื่องนี้ชัดเจน แม้ไม่รู้สาเหตุแต่ความร้อนที่น่าสะพรึงกลัวที่สามารถต้มทั้งทะเลให้เดือดนั้น อาจมาจากสุสานปริศนาที่อาจารย์ฮีเลียดพูดถึง พลังของมันยิ่งใหญ่มหาศาลแม้แต่พายุที่เกิดจากพลังที่เหลือก็ยังรุนแรงกว่าลมระดับ สิบหก ไม่ต้องพูดถึงสายฟ้าที่แล่นไปมาในนั้น ยิ่งอันตรายจนทำให้คนสั่นสะท้าน แต่ แต่ ในเมืองที่กำลังจะเผชิญพายุฟ้าร้องและฝนกระหน่ำนี้เอียนกลับรู้สึกว่าหัวใจตนเต้นเร็ว ไม่ใช่แค่ความกลัวไม่ใช่แค่ความตื่นเต้น มากกว่านั้นคือความตื่นเต้นระทึกใจ และความปรารถนาจากใจจริง เอียนชอบทัศนียภาพแบบนี้ เขากลั้นหายใจจ้องมองลมแรงที่คำรามกึกก้องในที่ไกล เพ่งมองแสงร้อนสีทองแดงใต้ทะเล เขาละโมบกวาดตามองสายฟ้าที่แล่นไปมาในเมฆและเสาเมฆ หัวใจเต้นรัวอย่างรุนแรง ทัศนียภาพที่หายากสถานการณ์อันตรายที่คนธรรมดาชั่วชีวิตอาจไม่ได้เจอสักครั้ง เขาชอบสิ่งแบบนี้ เอียนเห็นภูเขาไฟระเบิดก็จะเคลิบเคลิ้มกับความงามที่เป็นอันตรายถึงชีวิต เห็นไต้ฝุ่นก่อตัวก็จะทึ่งในพลังอันยิ่งใหญ่ เห็นการพวยพุ่งของโคโรนาดวงอาทิตย์ในอวกาศก็จะตื่นเต้นจนกำมือแน่น เขาไม่ใช่คนชอบภัยพิบัติเพียงแต่สนใจใคร่รู้การเคลื่อนไหวและทัศนียภาพธรรมชาติทั้งหมดที่หาดูได้ยากบนโลก เขาปรารถนาจะเป็นพยานให้กับสิ่งเหลือเชื่อ ทัศนียภาพที่คนธรรมดาแทบไม่มีโอกาสได้เห็นเหล่านั้น ดังนั้นเขาจึงใฝ่ฝันถึงห้วงดาวอยู่เสมอ ใฝ่ฝันถึงทุกสิ่งที่เคยเกิดกำลังเกิดและจะเกิดขึ้นในดวงดาวนับไม่ถ้วนในจักรวาล แต่แน่นอนชีวิตสำคัญกว่า สายหน้าเอียนไม่ได้โง่ เขาถอนหายใจ ต้องกลับบ้านแล้ว งานอดิเรกคืองานอดิเรกไม่มีชีวิตจะไปเป็นพยานให้อนาคตและทัศนียภาพแปลกประหลาดต่อได้อย่างไร เขาเพียงเมื่อลอยไปชั่วครู่เป็นส่วนที่ยังไม่เติบโตในนิสัยที่แสดงออกมา โชคดีที่เตรียมพร้อมไว้แล้ว ต้องกลับไปจัดการให้น้องชายปลอดภัย สองเดือนที่ผ่านมาอาจารย์ฮีเลียสเสริมความแข็งแรงให้บ้าน สร้างที่หลบภัยเอียนก็ช่วยไม่น้อย อย่าเห็นพายุในทะเลไกลดูน่ากลัว จริงๆแล้วส่วนหลักจะไม่พุ่งเข้าท่าแฮร์ริสันโดยตรงเพราะข้างๆคือเทือกเขาเบสันทิศทางพายุนี้น่าจะไปตามแนวเทือกเขา มุ่งไปทางตะวันตกเฉียงใต้ต่อเฉียดหน้าผาเซอร์ทานแล้วพุ่งเข้าทะเลแวนเดอริง นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทะเลแวนเดอริงมีชื่อว่าทะเลแวนเดอริง เพราะที่นั่นคือจุดหมายของพายุไต้ฝุ่นในทะเลตะวันตกเฉียงใต้ส่วนใหญ่ ดินแดนที่สายลมฟ้าอากาศเร่ร่อน เรือธรรมดาเมื่อเข้าไปแล้วอย่าหวังจะได้กลับมา พายุใหญ่ที่มาจากซากอารยธรรมก่อนประวัติศาสตร์ในทะเลไกลนี้ก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น แต่ถึงอย่างนั้นแม้จะเป็นเพียงคลื่นลมของพายุใหญ่ ก็เพียงพอจะสั่นสะเทือนบ้านเรือน พัดคนและสัตว์ลอยไป ไม่ว่าถ้าแฮร์ริสันหรือชนพื้นเมืองเรดวูดต้องรับผลกระทบทั้งคู่ การสู้รบของทั้งสองฝ่ายต้องยุติชั่วคราวแน่ จบแบบไม่สมศักดิ์ศรี หลังพายุน่าจะสงบลงพอสมควรพอดีสัตว์เหนือธรรมชาติหลายตัวต้องบาดเจ็บแน่ ตอนนั้นจะเป็นโอกาสในการล่าของข้า ด้วยความคิดเช่นนี้เอียนไม่อยู่ต่อแต่วิ่งกลับบ้านเหมือนคนเดินถนนคนอื่น อย่างไรก็ตามระหว่างวิ่งในใจเขาก็ผุดความสงสัยขึ้นมา ไม่ถูก เอียนพึมพำ ไม่ว่าชนพื้นเมืองหรือท่านไวเขาแกรนต้องรู้แน่ว่าพายุใหญ่กำลังจะมาอย่างมาก ก็แค่ไม่รู้เวลาแน่นอนแต่พวกเขายังตัดสินใจทำสงคราม ดูเหมือนไม่ได้คิดถึงการป้องกันภัยพิบัติล่วงหน้าเลย ท่านไวเขาแกรนและผู้เฒ่าภูเดตอนนี้อยู่แนวหน้ากำลังหลักของชนพื้นเมืองก็เผชิญหน้ากับพวกเขาอยู่ พอดีเพราะพายุพวกเขากลับมาเสริมกำลังได้ยากการป้องกันของท่าแฮร์ริสันตอนนี้ว่างเปล่ามาก ถ้าชนพื้นเมืองเตรียมพร้อมมาก่อน ไม่ลังเลแม้แต่น้อยเอียนเปิดการมองเห็นล่วงหน้าราวกับหมอกทะเลที่เดือดพล่านในที่ไกลได้เข้าใกล้ท่าเรือหมอกฝนบางๆปกคลุมบ้านหินแข็งแรงและถนนของท่าแฮร์ริสัน น้ำฝนไม่สามารถชะล้างมันได้ลมแรงก็เพียงพัดให้ระลอกเล็กน้อยหมอกฝนสีฟ้าขาวนี้คือปรากฏการณ์ประหลาดที่เกิดจากสนามลิขิตเวทแปรปรวนอย่างรุนแรง แทนความโกรธเกรี้ยวของธรรมชาติลางบอกเหตุภัยพิบัติ แต่ตอนนี้ปรากฏการณ์ประหลาดทั้งหมดจางหายไปในหมอกที่พวยพุ่งขึ้นตรงหน้าเอียน การมองเห็นล่วงหน้าที่ละทิ้งลักษณะทั้งหมดใช้เพียงสีและความเข้มจางของหมอกเป็นลักษณะ สามารถเห็นความเป็นมงคลและอัปมงคลรวมถึงอนาคตของสรรพสิ่ง ชั่วพริบตาท่าแฮร์ริสันในสายฝนกลายเป็นก้อนหมอกสีเทาขาว และในทิศทางใกล้เอียนมีกลุ่มหมอกสีแดงเลือดหลายกลุ่มเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว กระทั่งมีหนึ่งกลุ่มกำลังพุ่งเข้าใกล้ทิศทางที่เขาอยู่อย่างรวดเร็ว เป็นชนพื้นเมืองมาหาข้าหรือ ไม่ใช่แค่ผ่านทางเดียวกัน เพราะหมอกบนตัวอีกฝ่ายคุ้นตามากเอียนที่เคยปะทะกับชนพื้นเมืองมาหลายครั้งแยกแยะตัวตนของกลุ่มหมอกแดงเลือดได้อย่างง่ายดาย เขาโดยสัญชาตญาณคิดว่าอีกฝ่ายอาจมาหาตนอีก แต่คิดอย่างละเอียดแล้วก็ตัดความเป็นไปได้นี้ออกทันที ท่าแฮร์ริสันโดยแก่นแท้เป็นป้อมปราการท่าเรือทหารในเขตชายแดน ที่ด้านหน้าตำแหน่งที่เขาอยู่ตอนนี้ มีหอคอยที่ทหารรักษาเมืองเฝ้ายามอยู่ ปกติจะมีทหารรักษาเมืองถือหน้าไม้ สองถึงสี่ นายประจำการ เห็นได้ชัดว่าการบุกเข้าเมืองครั้งนี้ของชนพื้นเมืองมีการเตรียมการมาดี เหมือนกับที่ท่าแฮร์ริสันมีสายลับในหมู่ชนพื้นเมือง ชนพื้นเมืองในท่าเรือก็ต้องมีคนในอย่างลุงจำเป็นของเขาเช่นกัน พวกเขารู้ตำแหน่งและรายละเอียดของหอคอยเหล่านี้ชัดเจน จึงส่งกำลังชั้นยอดมาในทันทีมุ่งถอนรากถอนโคนจุดแข็งเหล่านี้ เตรียมพร้อมคือได้เปรียบต้องหยุดเขาไว้ เอียนตัดสินใจอย่างรวดเร็วแผนบุกของชนพื้นเมืองสมบูรณ์มาก ทหารรักษาท่าแฮร์ริสันไม่ได้เตรียมตัว ในพายุคงสูญเสียหนักและเมื่อไม่มีหอคอยกดดันไม่ว่าแผนต่อไปของชนพื้นเมืองจะเป็นอะไร ต้องราบรื่นแน่นอน ยิ่งกว่านั้นหอคอยนั้นรับผิดชอบการป้องกันแถวบ้านเขา ช่วยคนก็คือช่วยตัวเอง แต่เขายังไม่เข้าใจโลกเทราดีพอ กลุ่มหมอกแดงเลือดพุ่งทะยานในพายุ พวกเขาเห็นได้ชัดว่าใช้วิธีบางอย่างที่ละเลยแรงต้านจากลมแรง นักล่าชั้นยอดเหล่านี้รีบเร่งไปยังหอคอยที่กระจายอยู่ในท่าเรือด้วยความเร็วสูงสุด เป้าหมายของพวกเขาคือทำลายกำลังป้องกันภายในท่าแฮร์ริสันไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร แม้จะเป็นเพียงชั่วคราว และระหว่างทางพวกเขาไม่รังเกียจที่จะฆ่าคนไปด้วย ฟิลฟิลฟิลเสียงหวีดแหลมดังขึ้นบางส่วนเป็นสายธนูสั่นบางส่วนเป็นลูกดอกพุ่งบางส่วนอาจเป็นมีดหรือก้อนหินปลิว แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรชาวท่าแฮร์ริสันในทิศทางที่นักล่าชั้นยอดเหล่านี้มุ่งไปล้วนล้มลงเหมือนต้นข้าว ท่ามกลางเสียงกรีดร้องและเลือดที่กระเซ็น เห็นเพียงเงาดำร่างเตี้ยกระโดดไปมาในช่องว่างและดาดฟ้าตึก เก็บเกี่ยวชีวิต นักล่าชั้นยอดที่มุ่งไปหอคอยชายฝั่งตะวันออกของท่าเรือลดลูกดอกในมือลง ผ่านชาวจักรวรรดิที่ล้มอยู่ข้างกายกำลังร้องด้วยความตกใจลูบท้ายทอยแต่ร่างกายแข็งเทื่อขึ้นเรื่อยๆเพราะพิษ เขารู้สึกว่าสภาพตัวเองดีมากจนถึงตอนนี้ยังไม่พลาดสักครั้ง พรของวิญญาณลมที่หมอผีใหญ่มอบให้ สามารถละเลยผลกระทบจากแรงลมภายนอกทั้งหมด แม้จะคงอยู่ได้ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง แต่ก็พอจะทำภารกิจให้สำเร็จโจมตีพวกคนนอกที่หยิ่งผยองน่ารังเกียจเหล่านี้อย่างหนัก เขาใกล้ถึงจุดหมายแล้วแต่เมื่อผ่านสี่แยกหนึ่งนักล่าพบว่าที่มุมข้างถนนมีเด็กชนเขาบริสุทธิ์คนหนึ่งกำลังสั่นด้วยความกลัวเป็นเพราะพายุฝนกลับบ้านไม่ทัน แถมหาที่หลบภัยไม่ได้หรือ เขาไม่เคยคิดอะไรมากสัญชาตญาณนักล่าทำให้เขายกลูกดอกขึ้นด้วยความรวดเร็วชำนาญ คำนวณแรงลม แล้วเป่าลูกดอกพิษใส่เด็กคนนั้น จบบท หากผู้ฟังท่านใดพบคำที่อ่านผิด อ่านแปลกๆ สามารถคอมเมนต์ให้แก้ไขได้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียอรรถรสของผู้ฟังทุกท่าน